สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Kinraidee นะคะ จะพาเพื่อนๆทำเมนู นมตราหมีเย็นค่ะ วัตถุดิบหลักๆของเราวันนี้นะคะ ได้แก่ นมสดตราหมีค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร นะคะ นมข้นค่ะ สามสิบมิลลิลิตร นมพองมันเนยนะคะ สามสิบมิลลิลิตร สุดท้ายค่ะ แก้วน้ำแข็งนะคะ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่นมข้นนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ สูตรนี้ง่ายมากค่ะ วัตถุดิบไม่เยอะค่ะ แต่รสชาติอร่อยค่ะ สำหรับความหวานนะคะ ปรับเพิ่มได้ตามใจชอบค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่นมตราหมีค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ อันนี้คือนมตราหมีที่เรายังไม่ได้แกะนะคะ อันนี้แกะแล้วก็จะเป็นสีนี้นะคะ เทใส่เลยค่ะ คนส่วนผสมค่ะให้เข้ากันนะคะ สุดท้ายค่ะ ใส่นมพองมันเนยค่ะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักนะคะ ใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เทส่วนผสมใส่เลยนะคะ ง่ายมากค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ สำหรับใครที่ชอบทานนมตราหมีนะคะ ลองทำดูค่ะ รสชาตินี้อร่อยค่ะ ปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นมสดตราหมีเย็นของเราค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ